ขอเรียนเชิญคุณจารุณีวรกิจเป็นข้าราชการบำนาญมหาวิทยาลัยขอนแก่นเชิญครับ
การแยกหน้าที่จัดการการเลือกตั้งให้หน่วยงานของรัฐที่มีเจ้าหน้าที่เป็นผู้บริหารจัดการในหน่วยเลือกตั้ง และนับคะแนนเลือกตั้ง ส่วนกกต.ทำหน้าที่เป็นผู้กำกับการตรวจสอบ และยังบริหารการรับสมัครตรวจสอบคุณสมบัติ งานสืบสวนสอบสวนการทุจริตเลือกตั้ง แต่ให้ศาลเป็นผู้ให้ใบแดง แทนจะทำให้การเลือกตั้งของประเทศไทยดีขึ้นอย่างไรเลวลงอย่างไร
อืมน่าสนใจครับถามนักเลือกตั้งก่อนดีไหมครับ หมอเปรมศักดิ์ครับ
คือผมกลับเรียนนะครับว่าจริงๆเนี่ย การที่เราจัดการเลือกตั้งประเทศไทยเริ่มกำเนิดจากกระทรวงมหาดไทยก่อน แล้วหลังจากนั้นก็มีกระแสเสียงเรียกร้องให้เป็นหน่วยงานอิสระ จนเป็นที่มาของกกต.หรือคณะกรรมการการเลือกตั้งในรัฐธรรมนูญปีห้าปีสองพันห้าร้อยสี่สิบ แล้วก็เรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน แต่ถามว่า มีประสิทธิภาพประสิทธิผล มากมายเป็นที่น่าพอใจไหมผมว่าทุกท่านมีคำตอบในใจอยู่แล้ว ถ้าหากว่าเป็นที่น่าพอใจก็คงจะไม่มีการเรียกร้องให้ปฏิรูปถูกไหมครับ นี่การปฏิรูปก็คือต้องแยกส่วน เป็นสองส่วนใหญ่ๆ คือส่วนของการจัดการเลือกตั้ง ก็มีคณะทำงานหนึ่งส่วนไป แต่หลังจากการเลือกตั้งไปแล้วมีการทุจริตมีปัญหาเกิดขึ้นก็ให้อีกคณะหนึ่ง เป็นผู้ดำเนินการ ตัดสินปัญหาจากการเลือกตั้งซึ่งอาจถึงศาลเลือกตั้ง ในส่วนนี้ก็จะเป็นการพดุงไว้ซึ่งความยุติธรรม เพราะว่าองค์กรการเลือกตั้งในโลกนี้ มันจะต้องมีอำนาจคานกันอยู่ในระบบการเลือกตั้งไม่ใช่เป็นทั้งผู้จัดการเลือกตั้งและผู้ตัดสินการเลือกตั้งในตัวตัวเอง
อืม
อย่างนี้จะทำให้เกิดความคลุมเครือ ว่ามีความยุติธรรมเพียงพอหรือไม่ เพราะว่าอย่างที่กล่าวอำนาจคือการฉ้อฉล อำนาจอยู่ที่ใครมากการฉ้อฉลก็เกิดขึ้นมากตามลำดับ เพราะคดีเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ย หลายคดีคนก็พอใจหลายคดีคนก็ไม่พอใจ
อืม
เนื่องจากว่าองค์กรเดียวทำหน้าที่ทั้งสองส่วนนั่นเองเพราะฉะนั้นการแยกกันประสิทธิภาพย่อมดีกว่าแน่นอนครับ
อืมแล้วไม่กลัวเหรอการกลับไปสู่การจัดการเลือกตั้งแบบมีหน่วยงานรัฐกำกับเขาย้อนยุคแบบ หน่วยงานเดิมๆที่เคยจัดมาแล้วแล้วหนีเสือป่าจระเข้หรือเปล่า
ตอนนี้ความเป็นจริงคืออย่างนี้ครับ คณะกรรมการการเลือกตั้งระดับจังหวัด มีบอร์ดคณะกรรมการ แต่เวลาไปตั้ง การเลือกตั้งแต่ละ พื้นที่ก็ไปตั้งปลัดอำเภอบ้างนายอำเภอบ้างผู้กำกับบ้าง
อืม
ก็เหมือนเดิมกับตอนกระทรวงมหาดไทยจัดการเลือกตั้ง
อืม
เพียงแต่เปลี่ยนชื่อเป็นคณะกรรมการการเลือกตั้ง เป็นคนจัดการแต่มือไม้ที่จัดแม้กระทั่งการพิมพ์บัตรแม้กระทั่งการเอาคนมาลงคะแนนเอาคนมาตรวจตาเอาคนมาแจกหีบก็คือกรรมการชุดเดิมสมัยมหาดไทยจัดนั่นเอง
โอ้
นะครับเพราะฉะนั้นมันเสียค่าใช้จ่ายสองซ้อนด้วยซ้ำไป
ครับ
ถ้าพูดตามความเป็นจริงนะครับ
อ่าคุณหมออำพลเห็นยังไงครับ
ผมเห็นด้วยกับว่าการจัดเลือกตั้งเนี่ยกลไกที่จัดหรือเจ้าภาพจัดเนี่ยจะต้องไม่ใช่เป็นหน่วยเดียวกับหน่วยที่กำกับหรือตรวจสอบตัดสินผมเห็นด้วยอย่างยิ่งกับคุณหมอเปรมศักดิ์นะครับ
ครับ
ประเด็นอยู่ตรงที่ผมยังไม่แน่ใจตรงที่ว่าเมื่อเปลี่ยนระบบให้คนที่จะเป็นคนจัดเลือกตั้งเนี่ยเป็นคณะกรรมการที่เอาข้าราชการหลายหน่วยมาประกอบเข้าด้วยกัน ผมมีความรู้สึกว่าไม่มีองค์กรรับผิดชอบนะครับ
อืม
มันเป็นเพียงแต่ให้มีคณะกรรมการหลายหน่วยงานเข้ามาร่วมกันทั้งหมดนี้คือข้าราชการขึ้นกับกระทรวงต่างๆแล้วขึ้นกับรัฐบาล และผมเองไม่เคยผ่านในการทำงานแบบนี้ผมคิดว่าตรงนี้มีปัญหาแน่ในการจัดการเลือกตั้งเพราะเขาจะต้องจัดการเลือกตั้งให้ได้สสไปอยู่ในสภาไปเลือกรัฐบาลแล้วก็จะมาปกครองตัวเองอีกทีหนึ่ง ไม่ดูเหมือนว่าไม่มีเจ้าภาพ ถ้าเขาจะแยกกกต.ออกมาเป็นสองส่วนส่วนจัดการเลือกตั้งส่วนหนึ่งนะครับส่วนจะไปใช้กำลังพลที่ไหนเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ อีกส่วนหนึ่งก็คือกำกับและตัดสินจริงๆมันต้องมีสามส่วนเลย
ครับ
ตรงนี้ควรจะแยกออกมาเป็นสามส่วนแต่พอแยกแล้วเนี่ยให้มีคณะกรรมการที่ประกอบด้วยข้าราชการมาจัดเลือกตั้งเนี่ยผมถามว่าใครเป็นคนรับผิดชอบ เพราะคณะกรรมการไม่ได้เป็นนิติบุคคลคณะกรรมการเพียงแต่รวมตัวเข้ามาอาจจะมีสาธารณสุขมีศึกษามีมหาดไทยมีใครรวมตัวเลือกตั้งเสร็จแล้วก็เลิกกันไปเพราะเป็นคณะกรรมการนะครับแล้วมันไม่มีนิติบุคคลไม่มีองค์กรแล้วจะพัฒนาคล้ายๆความรู้ความสามารถที่ให้เลือกตั้งเก่งเท่าทันสถานการณ์ได้อย่างไรเพราะมันแค่ประกอบเครื่องเข้ามาเป็นเป็นการเลือกตั้งเป็นครั้งครั้งไปเท่านั้นผมยังคิดว่าตรงนี้เท่าที่ผมฟังคณะกรรมการยกร่างรัฐธรรมนูญบอกอันนี้มาเนี่ยผมมีติดใจอันนี้แล้วผมคิดว่าผมอยากเสนอว่าแยกไม่มีปัญหาแต่จะต้องมีนิติบุคคลที่รับผิดชอบส่วนกำลังพลแน่นอนคุณต้องไปเอาข้าราชการมาเป็นกำลังพลแต่คุณต้องเป็นหน่วยที่รับผิดชอบครับ
ครับคุณจารุณีครับคิดกับกระทู้ตัวเองอย่างไรครับเชิญครับ
ดิฉันคิดว่า ในส่วนของกกต.ตั้งแต่ปี สองห้าสี่ศูนย์ เป็นต้นมานะคะตั้งแต่รัฐธรรมนูญฉบับนี้เกิดขึ้นเราก็มีกกต.เราก็เห็นว่าในช่วงแรกๆเนี่ยเจ้าหน้าที่ของกกต.หรือ กกต.ใหญ่หัวเรือใหญ่ห้าท่านก็ทำงานได้ ได้ดีมากเป็นที่พอใจค่ะ
ชุดแรกดีใช่ไหมครับชุดแรกนะชุดแรก
แต่หลังๆมานี่มีนักการเมืองหัวใส ขี้โกงนะคะเข้าไปแทรกแซงจนให้เกิดกระบวนการเนี่ยรวนไปหมดนะคะซึ่งในในในแนวคิดของดิฉันว่าณปัจจุบันนี้ถ้าจะหากเปลี่ยนแปลงถึงขั้นนี้ก็คงอาจจะเป็นเหมือนที่
อืม
ท่านบอกว่าจะหนีเสือปะจระเข้ไหมเพราะว่า กลับไปที่เดิมหรือให้หน่วยงานอื่นไปรับผิดชอบก็คงไม่พ้นที่นักการเมืองก็เอื้อมมือเข้าไป แทรกแซงได้
อืม
ทั้งหมดทั้งมวลก็คงอยู่ที่การจะแก้ไขปรับปรุงและให้ความรู้ประชาชนเพราะการที่จะช่อฉนในเรื่องการ เลือกตั้งได้เนี่ยก็จะมีนักการเมืองนะคะตัวดีนะคะไปสอนชาวบ้าน
ครับ อืม
นะคะให้รับเงินมั่งให้อะไรสารพัดเอาไปอบรมมาวิธีการให้มีเยอะแยะนะคะพัฒนากันมาเรื่อยๆระดับแล้วก็จะมีข้าราชการหรือคนที่จัดการการเลือกตั้งนี่แหละไปร่วมด้วยสามคนนี้รวมกันจึงเกิดการทุจริตการเลือกตั้งนะคะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามันเกิดกระบวนการมันรั่วตรงไหนเรือมันไม่ดีตรงไหนเราก็ไปแปะไปปะผุตรงนั้นไม่ใช่ไปยกเลิกหมดแล้วไปเริ่มต้นใหม่คุณค่ะ
อ่าฟังประชาชนกันบ้างครับเชิญครับ
จริง ๆ แล้วเนี่ยกกตนี่ บอกตรงๆว่ามันเป็นหน่วยงานอิสระ แต่ถามว่าอิสระจริงไหม
อืม
เดี๋ยวนี้นักการเมืองนะครับ บางทีไม่ค่อยพอใจกกตเท่าไหร่ครับ
อืม
ไม่ค่อยพอใจแง่ไหนรู้ไหมครับไอ้เฮ้ย
อืม
กูนอกจากกูเสียเงินให้ประชาชนแล้ว กูยังมาเสียเงินให้กกตอีก
โอ้เหรอ
มันหลายซับหลายซ้อนกูก็ต้องโกงมากขึ้น มันกกตต้องกลับไปถามตัวเองครับ
อ่า
ว่าที่ผ่านมาเนี่ยทำหน้าที่เนี่ยได้ดีขนาดไหนครับ ไม่ต้องไปห่วงอำนาจครับ
มีสิบ มีสิบคะแนนให้คะแนนกกตที่ผ่านมาสิบเจ็ดปีเนี่ยให้คะแนนกี่คะแนนครับ
อ่า ผมให้คะแนนชุดแรกครับ แต่กกตจังหวัดผมไม่ให้เลย
อืม
ไม่ให้สักคนครับไม่ให้สักคนไม่ให้เลยครับ
โอ้
ให้แต่ห้าเสือเท่านั้นครับห้าเสือชุดแรกเท่านั้นครับแต่นั้น
ครับ
ท่านมีความตั้งใจจริงครับ
ครับ
ยิ่งชุดต่อมาสมน้ำหน้าเนี่ยติดคุกแต่ศาลฎีกาก็ช่วย แต่ศาลฎีกาก็ช่วยไว้
อ่า
ศาลฎีกาช่วยเออไม่ไม่เป็นผู้เสียหายซะผู้ร้องผู้ฟ้องเนี่ยความจริงถ้าประชาชนไม่ใช่ผู้เสียหายแล้วใครจะเสียหาย
ครับ ครับ
ประเทศชาติเนี่ยใช่ไหมครับอย่างเงี้ย ผมถึงบอกว่าต้องหันไปมองตัวเองก่อนว่าตัวเองจัดการเลือกตั้งมันเละเฟะขนาดไหน
ครับ
บ้านเมืองเป็นอยู่เงี้ยกกตมีส่วนไหม
อ้าวอ้าวเอาละครับ
ใช่ไหมครับ อ่า
เชิญครับ
พูดถึงกกตนะฮะผมเป็น องค์กรเอกชนตรวจสอบการเลือกตั้ง
โอ้
จังหวัดขอนแก่นนะฮะ
ครับ
อยู่ควบคู่กับกกตฮะทีนี้ในกกตโครงสร้างนะผมจะพูดสั้นๆว่าโครงสร้างเดี๋ยวนี้ใช้ไม่ได้เลยต้องปรับปรุงโครงสร้างใหม่
อืม
กกตดีฮะแต่โครงสร้างไม่ดีแล้วก็ผู้ปฏิบัติคือเจ้าหน้าที่หรือว่าเป็นกกตจังหวัดกกตส่วนกลางก็แล้วแต่แต่ก่อนนี้ท่านเชื่อไหมฮะจะมีองค์กรเอกชนเข้าไปช่วยเหลือท่าน หลายท่านด้วยกัน เช่น อาริยาใช่ไหม โคธมอาริยานะฮะท่านก็เป็นแล้วมีอีกท่านหนึ่งสองท่านมีห้าท่านใช่ไหมห้าเสือ
อาจารย์โคธม
แต่ว่าข้าราชการไปแล้วสามเสือเอ้ย สี่เสือเดี๋ยวนี้นะฮะห้าเสือเลยซ้ำไปแต่ก่อนนี้สามสามต่อสอง
ครับ
มันยังพอคันอำนาจกันได้จังหวัดก็เช่นกันผมอยากจะให้แก้ระเบียบตัวนี้ว่าให้ภาคประชาชนเข้าไปตำแหน่งในนั้นนะเป็นกกตจังหวัดหรือกกตส่วนกลางให้มากหน่อยเพื่อจะคันอำนาจกันนะอย่างอื่นผมไม่ได้ว่าอะไรระเบียบต่างๆเราแก้ไขได้แต่ตัวบุคคลนะฮะตอนนี้มีปัญหามันเอียงเรือมันเอียงข้างนะขอบคุณมากครับ
ครับ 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 ขอบพระคุณครับถามทุกท่านในที่นี้ได้ไหมครับว่า ท่านเห็นว่ากกต.ควรมีอำนาจหน้าที่เป็นผู้บริหารการเลือกตั้งกำกับตรวจสอบนะฮะตัดสินการเลือกตั้ง อำนาจทั้งหมดของกกต.คงเดิมเลยเนี่ยท่านเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอย่างไรใครเห็นว่าควรจะมีอำนาจเท่าเดิมยกมือครับ กกต.ควรมีอำนาจเท่าเดิมกำกับตรวจสอบบริหารแล้วก็ตรวจตัดสินการเลือกตั้งใครเห็นว่าควรกระจายอำนาจของกกต.ที่จะมีหน่วยงานอื่นมาช่วยเหลืองานกกต.ในการกำกับการเลือกตั้งยกมือครับ ขอบพระคุณครับ